ภูเก็ตเนี่ยกำลังมากระหน่ำมาก มันไม่มีข่าวกันเยอะแยะไปหมดเลยนะ
อืม
หนึ่งในนั้นก็คือการที่บอกว่าผับบาร์ค่ะ เขาบอกบอกว่าในโลกออนไลน์ในตอนนี้เขาบอกบอกว่าป่าตองบีชหรือหาดป่าตอง เป็นแหล่งที่มีร้านผับบาร์แล้วก็มีคนมามากันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว แต่ปรากฏว่าในโลกออนไลน์บอกว่า พอเจอคนพูดไทยเข้าเท่านั้นเลย เข้าไม่ได้เลยสักร้านหนึ่ง ถามเขาบอกว่าเข้าร้านไหนได้บ้าง เขาก็เลยบอกว่าถนนนี้เขาไม่ค่อยรับไม่ไม่ค่อยรับคนไทยอ่ะสรุปแล้วเดินถามแล้วเข้าไม่ได้จริงๆ สงสัยคนไทยคงมาไม่ได้แล้วสินะ จากโพสต์เหล่านี้ล่ะค่ะ ก็มีคนกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมากเลยทีเดียว ซึ่งส่วนหนึ่งบอกบอกว่า ป่าตองภูเก็ตเป็นร้านออกแนวบาร์ไม่ค่อยต้อนรับคนไทยครับ และอีกอย่างราคาก็เน้นคนต่างชาติ แต่ถ้าผมว่าเดินออกมาอีกนิดนึงวิวดี ร้านนั่งชิลเยอะนะราคาไม่แพงจนเกินไปจากใจคนทำงานภูเก็ตเลยอ่ะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็มีคอมเมนต์ตอบบอกว่า ช่วงปลายโควิด <coughs> จำได้ไหมห้ามนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศ อ่ะแทบจะมาอุ้มนักท่องเที่ยวไทยให้ไปเที่ยวภูเก็ตกันเลย เจ๊งมันกันแล้วโปรโมทยับยับเลยไม่เคยแอนตี้ไม่เคยดูถูกไม่เคยที่จะ พูดไม่ดีกับนักท่องเที่ยวไทยต้อนรับเสมออยากให้ไปเที่ยวกันเยอะๆพอสถานการณ์ดีขึ้นเท่านั้นเองนักต่างนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเท่านั้นเอง กลับมานิสัยเดิมๆคืออะไรคะ <laughs> ก็เดาเอาเองก็แล้วกันนะอย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะโอเคพัทยาก็เหมือนกันนี่เป็นอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าบางร้านคนไทยเข้าไม่ได้ส่วนต่างชาติแล้วก็ welcome welcome อ่า เคยเจอกับตัวมาแล้วด้วยนะคะนี่เขาว่านะคอมเมนต์มา ขณะที่มาคอมเมนต์บางส่วนยืนยันบอกว่าเข้าตามปกตินะมีทั้งบอกบอกว่าบอกร้านมาได้เลยค่ะร้านไหนไม่รับเราไปกับเพื่อนก็เห็นเขารับปกตินะคะ อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเข้าได้ปกติแบบไหนเข้าไม่ได้คะอ่ะมีคอมเมนต์อีกที่ไหนคะอยู่ป่าตองนะเนี่ยเดินไปร้านไหนร้านไหนก็เข้าได้ตามปกติดิสโก้หรือผับบาร์อะไรต่างๆคนไทยได้ตลอดค่ะอ่ะก็ดูกันก็แล้วกันนะเพราะมันมีคอมเมนต์หลายหลายรูปแบบทั้งฝั่งเข้าได้ทั้งฝั่งต้อนรับคนไทยทั้งฝั่งไม่ต้อนรับคนไทยอ่ะดูกันก็แล้วกันนะคะแต่ที่แน่ๆเลยก็คือตอนนี้ภูเก็ตข่าวเยอะมาก
ใช่ เพราะอย่างที่เราได้คุยกับเพจที่เขานำเสนอเขาก็บอกว่าปกติเนี่ยคือเพจเขาก็เป็นเพจที่แบบว่าแนะนำร้านอาหารที่กินที่เที่ยวคือเขาบอกว่าเขาเรียวเขาเขาเล่าเรื่องจากประสบการณ์จริงว่าที่เขาไปเจอมาจริงๆเนี่ย
ค่ะ เขาไปเจอมา ค่ะ
เออเขาบอกว่าคือตอนนี้มันแบบหลาย มันอาจจะแบบเป็นร้านดัง
ก็ไม่รู้สินะเพราะว่าในใน นี่พูดในฐานะที่ว่าหลานสาวอยู่ที่นั่น
อา
เปิดโรงเรียนอนุบาลอยู่ที่นั่นแล้วก็พี่สาวก็จะอยู่เมืองนอกแล้วก็มา ภูเก็ตเปลี่ยนไปเยอะมาก เยอะมากๆจริงๆ เพราะนั้นก็มีอะไรอีกหลายๆส่วนเลยทีเดียวที่เราเราอาจจะเจอแล้วก็อาจจะไม่เจอด้วยเหมือนกันนะคะก็ลองดูกันละกันแต่ที่สำคัญเลยก็คือว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่ข่าวเยอะมากจริงๆ
High season ของจริงใช่ไหมแต่
ภูเก็ต ใช
high season ด้วยข่าว
่ ใช่ใช่
ก็บอกนะฮะบางทีประชาชนรู้ทุกคนรู้
ใช่
แต่บางคนไม่รู้
อ่ะ